สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้จะพามาดูเด็กไปทัศนศึกษากันจ้า แน่มองเป็นเรื่องธรรมดาใช่ไหมล่ะ แต่มันไม่ธรรมดานะจ๊ะ ไม่ธรรมดาตรงไหน เพราะในรถบัสนั้นมันเต็มไปด้วยความหวัง แววตาที่สดชื่น แววตาที่สดใส แววตาที่เต็มไปด้วยความสุข ความสนุก อยากรู้อยากเห็น โอ้ยอยากไปให้ถึงไวๆจังเลย กี่ปีแล้วนะ 2-3 ปีแล้วนะที่ไม่ได้เห็นภาพนี้เลย เห็นแล้วมันช่างดีเหลือเกิน มีความสุขมากๆเลย แล้วที่สำคัญนะคะ ไม่มีค่าใช้จ่ายนะจ๊ะ ขอบคุณคุณครูและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะคะ ผู้ที่ดูแลเด็กๆนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ เห็นแล้วก็ปลื้มใจดีใจตื่นเต้นไปกับเด็กน้อยด้วยนะจ๊ะเฮ้ยดีจังเลยเห็นแล้วมีความสุขมากๆจ้า มองทางไหนก็มีแต่เสื้อสีเหลืองเพราะเขาใส่เสื้อสีเหลืองไปกัน อ้าว นี่ไม่ได้ไปกับเขาเหรอจ๊ะ แม่บอกว่า โอ๊ยตกรถไปไม่ทันจ้า <laughs> หยอกหยอกหยอกคำครับ ขอบคุณมากๆค่ะ